มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โค้งสุดท้าย คอหวยเรือนหมื่นนะคะ แห่ขอเลขเด็ดไอ้ส้มฉุน วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกห้า ที่วัดทรงเสวย อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ผู้สื่อข่าวนะคะได้รายงานบรรยากาศโค้งสุดท้ายก่อนหวยออก ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ซึ่งมีรูปปั้นไอ้ส้มฉุนศิษย์วัดทรงเสวยอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ที่ตกน้ำตายที่ท่าน้ำหน้าวัดเมื่อกว่าร้อยปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าดวงวิญญาณยังคงมาปรากฏให้คนเห็น และให้โชคผู้คนที่มากราบไหว้ ติดต่อกันมากว่า สามสิบ งวดจนกลายเป็นแลนด์มาร์ค การขอหวยชื่อดังของบรรดาคอหวยเรือนหมื่น ต่างเดินทางมากราบไหว้ขอพรกันอย่างคึกคักตลอดทั้งวันค่ะ โดยนำของโปรดไอ้ส้มฉุนมาถวายเช่นน้ำแดง ขนม ไพ่ ของเล่น เสื้อผ้าเด็กสีแดงนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือหนังสติ๊ก ของเล่นชิ้นโปรดของไอ้ส้มฉุน จากนั้นคอหวยจะไปกระซิบที่ข้างหูไอ้ส้มฉุนนะคะ เพื่อบอกกล่าวสิ่งที่ตนเองต้องการทั้งเรื่องของความรัก การงานการเงิน และที่สำคัญก็คือเรื่องของเลขเด็ดค่ะ ที่ทุกคนต่างมุ่งหมายที่จะได้โชคจากไอ้ส้มฉุนนะคะ จากนั้นจะพากันไปจุดธูปไอ้ส้มฉุนพารวย เพื่อลุ้นตัวเลขที่ปรากฏค่ะ หลังธูปไหม้หมดลงนะคะ ซึ่งในงวดนี้มีตัวเลขที่เห็นตรงกัน และเป็นกระแสที่มาแรงอยู่ สี่ ชุดตัวเลขก็คือ เจ็ดสาม แปดสาม แปดสี่ และ หกสี่ ค่ะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ